เมื่อค่ำวันนี้ทัพนักแสดงวิกพระรามสี่ได้มาสร้างความสุขและรอยยิ้มแบบจัดเต็มในงานเลี้ยงขอบคุณประจำปีของสถานี ว่าที่เจ้าบ่าวหนุ่มป๋อณัฐวุฒิก็ขึ้นมาโชว์บนเวทีด้วย พร้อมอัปเดตงานแต่งกับสาวเอพรทิพย์ว่า ได้ฤกษ์แต่งแน่นอนแล้วคือวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ โดยจัดธีมเป็นงานวัดแบบเก๋ๆค่ะ
ก็มั่นเช้าแต่งเย็นเลยนะครับที่โรงแรมแชงกรีล่าครับผมก็พยายามจะทำแบบว่าให้เป็นงานวัดแบบฟิวชั่นไงคือเป็นการผสมระหว่างกรุงเทพด้วยต่างจังหวัดด้วยแต่ว่าที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเราเน้นเรื่องความพอเพียงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเพื่อนที่ไม่ต้องอาจจะไม่ต้องแต่งตัวจัดจ้านมากนะครับไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสเรื่องสินสอดไม่ต้องซีเรียสเรื่องอะไรทั้งสิ้นก็คือเป็นงานแสดงความยินดีกับความรักของคนทั้งคู่เท่านั้นเองคือตอนนี้แหวนเพชรกำลังรออยู่ครับเพราะว่า มีเพื่อนนะครับที่เขาช่วยดูให้แล้วก็น่าจะเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาพยายามจะหามาให้ ลุยเลยครับ พระท่านที่เคารพก็บอกว่าถ้ามีน้องปีนี้เลยก็จะเฮงก็จะรวยมากๆครับตั้งใจว่าก็ถ้าปีนี้ก็จะให้ปีปีนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ร้านสาวแอนทองประสมก็ขอเคลียร์เรื่องที่คนดูสงสัยว่าในคอนเสิร์ต Channel ทรี สี่บวกหนึ่งซูเปอร์สตาร์นั้น เจ้าตัวตบจริงจูบจริงกับหนุ่มหมากหรือเปล่า เพราะเหมือนจริงมากๆ ขนาดหวานใจหนุ่มเอธินพันธ์ยังถามสาวแอนเลยล่ะค่ะ
ไม่ค่ะอาจจะเป็นเสียงไมค์ที่มันกระแทกกันปักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไมค์อะค่ะไมค์ก็เป็นไมค์แบบเสียบที่หูแล้วมันก็ตัวตัวไมค์มันอยู่ตรงปากแอนพอดีแล้วเวลาหน้าแอนกับหมากชนกันมันก็กระแทกใส่กันและกันเป็นแบบทั้งเสียงไมค์หมากและเสียงไมค์แอนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะดูรุนแรง
ยืนยันว่าไม่ใช่ไม่ได้จูบจริง
เฉียดเฉียด
คุณเอว่าไงบ้างคะพี่แอน
แซวบ้างค่ะก็เขาเห็นตาม YouTube เขาก็ก็ถามอะไรเงี้ยค่ะก็ก็บอกไว้ว่าเฉียดเฉียด
ส่วนพระเอกหน้าหนวดบอยปกรณ์ก็มีข่าวกับสาวๆแทบจะวันเว้นวัน ล่าสุดมีคนตาดีแอบเห็นเจ้าตัวควงนักร้องสาวโฟสกลรัตน์ไปช้อปปิ้งกันสองต่อสองอะตกลงยังไงกันแน่คะบอย
อยากจะบอกว่าตาไวมากๆ เพราะว่าความจริงแล้วผมไปเจอโฟจริงๆครับที่เซ็นทรัลแจ้งแต่ว่า ผมเนี่ยไปจอดรถที่เซ็นทรัลแจ้งเพื่อไปธุระครับแต่ว่าโฟไปถ่ายละครแล้วก็ เดินจากห้องน้ำเนี่ยก็เห็นโฟยืนอยู่ก็ทักกันประมาณห้าวิเองมั้งแล้วก็เดินแยกกันแค่นี้ครับ
จริงๆรู้จักหรือว่าสนิทกันระดับไหนครับสำหรับโฟ
โอ้โหแค่มีทักกันไม่กี่ครั้งเองครับก็เจอกันหลายทีเหมือนกันแต่ว่ามีทักกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยคุยอะไรกันมากกว่านี้ครับเรียกว่าผิวเผินก็ได้ครับ